ถ้าพูดถึงวงการเพลงในเมืองไทย ก็คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักกับเจ้าพ่อแรปเปอร์ในตำนาน อย่างโจอี้บอย เจ้าของค่ายเพลงก้านคอคลับ หรือที่รู้จักกันดีในนามของโค้ช The Voice และวันนี้เราจะพาไปดูอีกหนึ่งบทบาทของผู้ชายมากความสามารถคนนี้ กับธุรกิจแว่นตา street fashion น้องใหม่ จะเป็นยังไงนั้น ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำความรู้จักกับเขาให้มากกว่านี้ กับโจอี้บอย หรือคุณอภิสิทธิ์โอภาสเอี่ยมลิขิตใน Who I Am
สวัสดีครับโจอี้บอยนะครับผม ตอนนี้ก็นอกจากเพลง นอกจากโค้ชเริ่มทำธุรกิจเล็กๆทำแว่นตา สวัสดีครับ ที่นี่ก็สยามเซ็นเตอร์ชั้น 3 ครับผม วันนี้พามาเยี่ยมชม หนึ่งในร้านของเรา Dex ครับผม เขาเรียกว่าเป็น Pop Up ครับ เรามาร่วมกับทางสยามเซ็นเตอร์ แล้วก็เอาร้าน Dex มาลงไว้ที่นี่ ความพิเศษของ Dex คือมันเป็นแว่นไม้ที่ผลิตมาจากวัสดุเดียวกับไม้ที่ใช้ทำสเก็ตบอร์ดครับ มันชื่อว่า Canadian Maple นะครับผม ซึ่งมีความทนทานมีความเบา และดู ลายของมันซึ่งเราสามารถจะใส่สีลงไปในชั้นไม้ของมันได้ ตามใจชอบเลย
อย่างที่พี่โจอี้ใส่นี่รุ่นอะไร
อันนี้ชื่อว่าภูครับ ภูจะเป็นภูแบบว่า ภูที่ขาเป็นลายหน่อยก็จะเป็นภูที่แบบว่า limited หน่อยหนึ่ง ครับผม ซึ่งเราจะมีรุ่นอยู่จริงๆ อยู่ 8 รุ่นด้วยกัน ก็จะมี 1950 ครับ 1950 จะเป็นทรงมาตรฐานเป็นรุ่นแรกของทาง Dex เลย ที่ชื่อ 1950 เพราะว่าเป็นปีที่ถือกำเนิดสเก็ตบอร์ดที่เขาว่ากัน ฉะนั้นก็เลยให้แต่งตั้งชื่อเป็นเกียรติให้กับสเก็ตบอร์ดนะครับผม มาถึงอันที่ 2 นะครับ จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อย ชื่อว่า Giant ไม่ได้สำหรับคนหน้าใหญ่ๆนะ จริงๆ แล้วสำหรับสาวๆ เลยนะรุ่นนี้ เวลาไม่ได้แต่งหน้าใส่ไปแล้วก็ออกจากบ้าน cover ได้หมด ผู้หญิงชอบมากรุ่นนี้ รุ่นต่อมาครับเป็นรุ่นป๊อปคอร์นนะครับ ที่ใช้ชื่อว่ารุ่นป๊อปคอร์นเพราะ ดูครั้งแรกแล้วเหมือน ทรงมันเหมือนแว่นสามมิติอะ แว่นสามมิติที่เราใส่ดูหนังอะฉะนั้นรุ่นนี้มี Limited Edition ที่ดังที่สุดของ Dex เลยก็คือว่า ป๊อปคอร์นรุ่น 3D ครับ เลนส์ข้างหนึ่งเป็นสีแดงข้างหนึ่งเป็นสีน้ำเงิน คือเหมือนแว่นสามมิติเป๊ะ
อืม
แต่เวลาใส่มองมาก็เหมือนธรรมดานะ อันนี้เป็นรุ่นที่แบบว่าขายดีมาก ๆ ที่สุดของเรา
อืม
ติดตามมาด้วยรุ่นนี้ครับผม Parry Present ในเมื่อชั้นไม้เนี่ยมันเป็นสีต่างๆ ที่เราเลือกได้แล้ว อันนี้inspire มาจาก รถตุกๆ
อ่า
ใช่ไหมสีจะเหมือนรถตุกๆ ฉะนั้นเราให้ชื่อว่ารุ่นว่าตุกๆ หลังจากนั้นก็จะเป็นนี่ครับ รุ่นสำหรับท่านสุภาพสตรีนะครับ ฝั่งนี้ ตาจะแหลมๆหน่อยเราใช้ชื่อว่า Sweet and Sour ครับเปรี้ยวหวานรุ่นนี้ชื่อเปรี้ยวหวาน แล้วลงมาอีกอันหนึ่งของสุภาพสตรีก็จะเป็นรุ่นอาว นกฮูกครับ อาว แล้วเลนเป็นสีชมพูเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของผู้หญิงเหมือนกัน ก็จะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดครับ Popcorn 3D ก่อนที่จะไปเป็นนักร้องเหรอ ก็เป็นนักเรียนธรรมดาครับ เป็นนักเรียนที่แบบว่า รู้สึกไม่ชอบในสิ่งที่ตัวเองเรียน รู้สึก ทำไมไม่มีอะไรที่เราอยากเรียนเลยอ่ะ คืออาจจะเป็นสมัยนั้นซึ่งแบบว่าทางเลือกมันไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ ที่ ถ้าเราอยากจะเรียนอะไรเฉพาะทางมันก็ไม่ค่อยมี หรือด้วยตัวเองด้วยมีตัวเองก็เรียนไม่ค่อยเก่ง ที่จะไปในทางนั้นก็คือ ก็เลยจริงๆมันจับพลัดจับผลูมาทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำมากๆ <laughs> ชอบเที่ยวชอบอะไรเหมือนวัยรุ่นทั่วไปครับผมแต่ว่า ชอบมากๆก็คงจะเป็นเพลงแรป แล้วก็คิดเสมอว่าเพลงแรปเนี่ย ควรจะมีเป็นภาษาไทยบ้างเริ่มคิดอย่างนั้น เริ่มแล้ว ต้องฝึกฝน ต้องทำให้ได้ มันเริ่มเหมือนเราตั้งเป้าหมายไว้กับชีวิตเฮ้ยเราอยาก เป็นนักร้องเพลงแรปอะ เราก็ใช้ชีวิตเราอะทำงั้นมีไอดอลก็ ถ้าเป็นเพลงแรกเลยก็ในชีวิตเลยก็น่าจะเป็นคนที่จุดประกายที่สุดก็คือวง Run DMC ครับผม เพลงยังจำได้เลยเพลงชื่อ Peter Piper นะครับ ก็นั่นเป็นวงแรกที่ทำให้เรา อยากร้องเพลงแนวนี้จังเลย จริงๆก็คงเริ่มจากความชอบครับผมถามว่าเริ่มต้นยังไงก็ ความชอบเป็นหลักคนเราเวลาชอบอะไรแล้วเนี่ย มันก็ตั้งใจโฟกัสอยู่กับสิ่งนั้น ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบกับสิ่งอื่นๆที่ตัวเองไม่ถนัดแล้วก็ไม่ชอบมันก็อาจจะเหมือนกับ คนอาจจะไม่ชอบเรียนเลข แต่เราอาจจะชอบเรียนสุขศึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเริ่มมาจากความชอบ พอเวลาความชอบมันทำให้เรา อยากจะทำมัน ศึกษามัน ค้นคว้าศึกษาแล้วก็ทำมันอย่างตั้งใจ พอเริ่มทำได้ดีมันก็จะเริ่มรู้สึกมีความมั่นใจในสิ่งที่เราทำก็ สำหรับผมเองมันก็คือเพลงแรป เป็นคนชอบเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กๆถ้าเท้าความไปตั้งแต่เด็กๆเลยกีฬาแรกที่เล่นอย่างจริงจังก็ตอนผมอายุ 12-13 ก็เป็นสเก็ตน้ำแข็ง ไอซ์ฮอกกี้ แล้วก็เล่นมาเรื่อยๆสเก็ตบอร์ด wakeboard เพราะจริงๆแล้วตัวผมเอง ถ้าให้แบบคิดถึงฝันที่มันเป็นไปได้คือฝันเป็นนักร้องมันไม่ได้เคยคิดอยู่แล้วอะคือก็เคยแต่กล้าคิดแต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นจริงอะ แต่ฝันจริงๆที่อยากจะเป็นจริงๆในวัยเด็กก็คืออยากเป็นนักกีฬาทีมชาติ อันนี้เป็นสิ่งที่เราฝึกฝนได้ ไม่ต้องใช้รูปร่างหน้าตาด้วย ไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้น ใช้ความชอบความฝึกฝนแล้วก็จริงจัง นั่นก็เลยเป็น ต้นความคิดแรกของสิ่งที่อยากจะเป็นที่สุดก็คือนักกีฬาทีมชาติ แบรนด์นี้ก็จริงๆเริ่มมาเกือบปีแล้วในการเตรียมตัวทำในการ ผลิต ในการแบบว่าเริ่มแรกเริ่มเดิมทีก็เป็นการบอกไปทางโซเชียลมีเดียซะส่วนใหญ่แบบปากต่อปากนะครับผมก็ เหมือนกับการลองตลาดเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะชอบทรงไหนเขาจะชอบเลนส์แบบไหน คือเหมือนค่อยๆหาข้อมูลอ่ะเราก็ทำไปเรื่อยๆจนถึงวันที่เราพร้อมแล้วมันก็เลยเริ่มเปิดตัวแล้วออกสื่อว่า มีร้านอยู่คราวนี้ร้านก็ผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยครับผม
แล้ว feedback เป็นไงบ้างคะ
feedback ดีมาก นะตอนนี้แบบเรียกว่าขอบคุณมากทุกคนนะครับแบบว่ามาอุดหนุนกันเยอะแยะมากมายเลย โอ้นี่ลูกค้ารายใหญ่เลยนะครับเขาเรียกว่าแฟนของเราเลยซื้อไปหลายอันซื้อไปกี่อันแล้วครับ
ซื้อไปอันนี้ มีใจแอนครับตัวแรกที่เป็นส
อันใหีญ่
ดำอย่างเงี้ยครับอันใหญ่
เป็นใจแอน
ตรงเนี้ยครับ
ครับผม
แล้วก็ มี turquoise ใจแอนอีกอันหนึ่ง แล้วก็มีตัวนี้เป็นสีชาครับ แล้ววันนี้จะถอยอีกอันหนึ่ง
ถอยอันไหนไปวันนี้
วันนี้ว่าจะมาดูตัวนี้ครับเนี่ย
อ๋อ
หน้าใหญ่
1950
แต่อยากได้ตอนแรกดูตัวนี้ไว้แต่ว่ามันใส่ หน้าเรา
ไหนลองใส่ดูสิ
มันเกินไซส์ไปครับเนี่ย
ไหนลองใส่ดูดิ
มันจะหักไหมครับเนี่ย
ไม่หักหรอกเฮ้ยขามันเป็นสปริง
มันดู
เอาแต่มันก็ดูงาม
เล็กไปครับเนี่ย
มันดูแบบว่า
ถ้าใส่แต่ตัวนี้ผมว่าทรง
ไอ้นี่มันป๊อปคอร์นไอเนี้ยได้1950เนี่ยเนี่ยใส่ได้เฟี้ยวฟ้าว
โอเคครับคุณภาพดีใช้ได้เลย
<laughs> พี่ว่าทุกคนมีหมด ทุกคนมีความชอบ ลึกๆทุกคนมีความชอบอยู่แล้ว ชอบแบบ ไม่ต้องให้ใครมาบอกว่าอันนี้ดีอันนี้งามหรือว่าอันนี้ไม่ดีอันนี้คือทุกคนมีความชอบ ทุกคนปรุงก๋วยเตี๋ยวโดย ก็กินแบบนี้ฮะหวานแบบนี้เปรี้ยวแบบนี้ ทุกคนกินอาหารไม่เหมือนกันคือเรามีความชอบแต่ผมว่าหลายๆคนอาจจะถูกบดบังไปด้วย กระแสต่างๆเฮ้ยจริงๆเราอยากทำนี้จังเลยแต่ว่า กระแส บอกว่าไม่ค่อยดีเลยอะไรคือจริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องมีสิ่งอื่นมารบกวนไอเดียของตัวเองมากกว่าจริงๆทุกคนมีความชอบชอบยังไงก็ทำอย่างนั้น ทำมาหมดแล้วนะถ้าเป็นในวงการดนตรีก็เริ่มตั้งแต่เป็นนักร้อง เขียนเพลง แต่งเพลง โปรดิวเซอร์ กำกับ MV เป็นเจ้าของค่าย โอ้โหอะไรกัน นักแสดงละครทีวีก็คือก็พยายามทำทั้งหมด พยายามใช้ความเป็นโจอี้บอย ทำทุกสิ่งที่ตัวเองเคยฝันไว้ ให้ได้ แม้แต่แบบว่าเอาจริงๆอาชีพในฝันตั้งแต่เด็กๆก็อาจอยากจะเป็น คนทำงานในวงการโฆษณา ผมก็ใช้ความเป็นโจอี้บอยนะไปขอเขาทำ สนองความต้องการตัวเองคือแบบเดินมาบริษัทไททัน พี่ครับผมอยาก ทำงานบริษัทโฆษณา ผมขอเข้ามาทำได้ไหมไม่เอาเงินด้วย เราก็ใช้ความเป็นโจอี้บอยเดินเข้าไปหามันตลอดเวลา ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำเขาก็ให้ทำนะก็ได้ลองทำแบบเต็มที่ โอ้โหสมัยนั้นทำตั้งแต่ acting coach ก็ทำ acting coach พี่คนแรกยังจำได้เลยไอ้กิจอ่ะน้องกิจอ่ะสีภูมิเสกอ่ะมาถ่ายโฆษณาเด็กๆเลยอ่ะพี่เป็น acting coach เขา ทำเยอะมากในสมัยนั้นทำมาหลายอย่างมาก ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำมาโดยตลอด เจอคนที่ตัวเองอยากจะเจอมาโดยตลอด โดยใช้ชื่อโจอี้บอยนี่แหละพาไป แว่นตาคือจริงๆพี่ไม่ใช่นักธุรกิจพี่ ไม่ถนัดทำธุรกิจ พี่รู้สึกว่า กำไรขาดทุนหรือว่าอะไรมันไม่ได้มีผลอะไรต่อความสุขในชีวิตพี่ความสนุกในชีวิตพี่เท่าไหร่นะ แต่มันก็เลยเป็นที่มาของแว่นตา เป็นธุรกิจ แว่นตาที่ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วมันคือ Fun Glasses มันกำเนิดขึ้นมาจากพี่และเพื่อนพี่อีก2คนที่เรียนมัธยมมาด้วยกัน เคยเล่นสเก็ตบอร์ดมาด้วยกัน โตขึ้นมาก็อยาก จะทำอะไรกันเป็นกิจกรรมร่วมกัน จนมาเจอผลิตภัณฑ์นี้แหละ ที่มันเป็นแว่นตากันแดดที่ทำมาจากไม้สเก็ตบอร์ด ทุกอย่างมัน match หมด แมทช์ทั้งความพร้อมเรา3คนคือคนหนึ่งทำ ดูแลกระบวนการผลิตคนหนึ่งดูแลการตลาดคนหนึ่งดูแลแบรนด์ก็คือ3คน เอาความสามารถทั้งของตัวเองที่มีมาจอยกัน ทำมันออกมาให้ดีที่สุดก็เลยถือกำเนิดเป็นแว่นตาที่ทำจากแผ่นไม้สเก็ตบอร์ดชื่อว่า Dex ตัวนี้ ในเมืองไทยเป็นเจ้าแรกผมว่าในเอเชียเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าแรกด้วยซ้ำมันคือแว่นไม้ครับแว่นไม้มีมานานแล้ว แต่ความพิเศษของนี้มันคือแว่นไม้ที่เป็นแผ่นมันถือกำเนิดมาจากแผ่นไม้สเก็ตบอร์ด ที่แรกๆคือมัน เล่นสเก็ตบอร์ดไม้หักก็ไปเอาไม้มาใส่ตัดออกมาเป็นกรอบเป็นอะไร ซึ่งหลังๆเนี่ยทางยุโรปกับทางอเมริกามันเริ่มบูม ฉะนั้น มันถึงถือกำเนิดว่าเฮ้ยไม้แบบนี้เอามาทำเป็นแว่นตาเนี่ย มันโอเคเลยนะมันเบามันทนทาน และ ความลูกเล่นของมันก็คือมันเป็นลายมันเป็นไม้อัด Canadian Maple มันอัดแล้วมันใส่สีลงไปมันมีสีมันมีลวดลายอะไรได้ ก็เลยเกิดกระบวนการนำเอาไม้แผ่นสเก็ตบอร์ดเนี่ยวัสดุเดียวกันมาทำเป็นแว่นตาอย่างจริงจัง ฉะนั้นก็ ตรงทุกอย่างอย่างที่เราต้องการและ อันเนื่องด้วยเมืองไทยเป็นเมืองที่ จำเป็นต้องใช้แว่นกันแดดอะ และตัวพี่เองก็พี่เป็นคนใส่แว่นตากันแดดตลอดเวลาฉะนั้นก็เลยแบบเหมาะที่สุดแล้วทำไปด้วยความสนุก ทำไปแบบว่าจะขายเท่าไหร่แบบยังไม่ค่อยอยากจะสนใจกันเลยแต่ทำให้มันดีที่สุด คือเอาง่ายๆเลย ผมไม่เคยทำมาก่อนแต่เพื่อนผมเคย หนึ่งในหุ้นส่วนเราเคยทำ ฉะนั้นเรารู้แล้วเรามี know how เรามี partner ที่ทำงานร่วมกันแล้ว สนุกแล้วเข้าใจแล้วก็ รู้สึกร่วมไปด้วยกันกับผลิตภัณฑ์ของเราฉะนั้นก็เลยนั่นเองผมพี่ว่าความเป็นทีมอ่ะ คือสิ่งแรก มันอาจจะเกิดจาก ไอเดียมันอาจจะเกิดจากคนคนเดียวแต่ว่าทีมที่เข้ามา นี่มีความสำคัญมากที่สุด ที่จะทำให้มัน เกิดขึ้นมาได้ เป็นชิ้นเป็นอันเป็นรูปเป็นร่าง เฉพาะตอนนี้มีอยู่ในกรุงเทพอยู่ยังไปไม่ถึงทางต่างจังหวัดสักเท่าไหร่นะครับผมพยายามเดี๋ยวจะหาตัวแทนจำหน่ายไปอยู่ตอนนี้ที่ติดต่อได้ง่ายที่สุดเลยก็คือใน Facebook นะครับ Dex Thailand กับ Dex Thailand Fanpage นะครับเข้าไปดูได้เลือกซื้อได้คือ DECKTHAILAND.com นี่คือออนไลน์ซื้อได้เลย
อ๋อ
นะครับผมส่วนในกรุงเทพก็จะมีที่สยามเซ็นเตอร์ มีถ้าในบริเวณนี้ก็จะมีร้านเบอร์กันดี้ร้านแกลสฮอลิก นะครับผมแล้วเลยไปหน่อยก็จะไป ตรงเทอร์มินอล
อ๋อ
21 เอ็มโพเรียม เกตเวย์ เมกาบางนาเรียกว่าตลอดสายสุขุมวิทนี่ อันนี้เป็นทรงแบบยูนิเซ็กอะทรงมาตรฐานที่สุด ทรงผู้หญิงก็จะมีโดยเฉพาะเลยทรงผู้หญิงก็จะแบบว่ากลมๆ
อันนี้ผู้ชายก็ใส่ได้
<laughs> แต่ได้ และอันนี้ก็อันใหญ่เลย Giant เพลงแรปต่างจากเพลงปกติยังไงเวลาในการแต่งใช่ไหม ก็ คล้ายกันมีภาษา สละสลวยคล้ายๆกัน แต่เพลงแรปมันอาจจะเล่าเรื่องยาวมากหน่อยเท่านั้นเอง
น้องจ๋าเธอสวยเสด็จก็มันถูกสเปคพี่อดใจไม่ไหว น้องจ๋าหนทางมันเปลี่ยวก็เธอเดินคนเดียวให้พี่ไปส่งเอาไหม พี่จ๋าขอการันตีจะเป็นสารถีให้เธอถึงที่ปลอดภัยไปนู่น
ใช่ไหมเวลาเล่ามันจะเล่าได้เรื่องได้ยาวอ่ะเพราะว่าเวลาการแรปเนี่ยมันจะกินเนื้อที่ในเพลงเยอะมาก แต่ เริ่มต้นแล้วมันก็เกิดขึ้นมาจาก คำคล้องคำกรอนต่างๆที่มันเข้ากับดนตรี ไม่ยากครับมันไม่
มันง่ายกว่าไหมคะง่ายกว่าเพลงปกติ
ว่ายากกว่า ตอนเราในวัยนั้นเราอยากทำแบบนี้ แบบตอนวัยนี้เราก็อยากทำคือทุกคนก็จะมีความฝันที่เรียงลำดับไปเรื่อยๆฉะนั้นมันก็อยู่ที่เราที่เราจะจัดความ ลำดับความสำคัญในชีวิต ก่อนที่เราจะมาถึงจุดนี้ได้เราต้องทำอะไร1 2 3 4เราต้องเริ่มมีเงินเราต้องเริ่มมีงานเราต้องเริ่มมีนี่ จนถึงวันหนึ่งเราก็จะมีสิ่งที่เรามันคือลำดับความสำคัญ ซึ่งสำคัญ พอๆกับการค้นหาตัวเอง อย่างที่พี่บอกถ้าค้นหาตัวเองมันไม่ยากแล้วอะต่อไป การจะทำความฝันให้มันเกิดขึ้นมันอยู่ที่ลำดับความสำคัญในการทำละ เป็นคนขี้เบื่อมัน
การทำแต่ละอย่าง
ก็เบื่อง่ายนะก็เลยทำได้หลายๆอย่างไปเยอะๆ ทำสิ่งต่างๆแบบให้ตัวเองแบบวันนี้หันมาเจออันนี้หันไปเจอนู้นตื่นมาไปทางนี้ คืองานพี่ไม่มีคำว่าจำเจทุกวัน ตื่นมาพรุ่งนี้พี่ก็อาจจะไปทำ อาจจะไปคอนเสิร์ตวันนี้มีประชุมตรงนี้ วันนั้นไปเป็นโค้ชวันนี้ไปถ่ายเอ็มคือพยายามจะเรียงลำดับเรารู้ว่าถ้าเราเป็นคนขี้เบื่อเราไม่สามารถนั่งทำงานเดิมๆได้เราก็พยายาม เอาตัวเองให้ทำ ไปสู่ในจุดที่เราทำได้หลายๆอย่างแล้วเราจะไม่เบื่อ ความฝันแต่ละอย่างก็จะใกล้ๆครับอย่างตอนนี้คือตั้งใจทำแว่นให้ประสบความสำเร็จเนี่ยแหละเวลาเราเห็นมันคนเริ่ม ซื้อมัน ใส่มัน แล้วก็ ชอบมันอ่ะมันก็จะเริ่มประสบความสำเร็จเนี่ยก็จุดก็ง่ายๆก็คือ เราอยากให้มันประสบความสำเร็จไปทีละอย่าง สำหรับน้องๆที่ยังตามหาความฝันตัวเองไม่เจอจริงๆแล้วความฝันตัวเองมีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว แต่มันก็ใช้ความกล้าในการ ทำมันหรือเปล่า นะครับ บางคนอาจจะฝันไปไกลมากๆซึ่งมันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นไปไม่ได้อะมันเป็นไปได้ทุกอย่าง คนที่ประสบความสำเร็จในยุคปัจจุบันนี้ก็เริ่มต้นมาจากความฝัน แต่ฝันแล้วต้องลุกขึ้นมาทำ นอนฝันอย่างเดียวไม่ได้ ลุกขึ้นมาทำมันให้ถูกวิธี เรียนหนังสืออยู่ จุดหมายเราอยู่ตรงไหนสิ่งที่เราเรียนอยู่เนี่ย มันก็จะพาเราขบวนการการเรียนการสอนที่เราเรียนอยู่ทุกวันมันก็ ส่วนสำคัญยิ่งใหญ่เลยอะ สังคมคนรอบตัวเรา มันมีวิธีไปทั้งหมดครับฉะนั้นฝันอะไรไว้อะอย่าถอย ทำได้แน่ๆให้เวลากับมัน จริงๆจังๆ ถึงอาจไปไม่ถึงฝันมันก็จะใกล้เคียงมากๆอ่ะมันอาจจะแบบว่าใกล้เคียงมากๆแล้วเรามีฝันหลายอย่างครับค่อยๆทำมันไปชีวิตเราอีกยาวไกล สู้ๆครับผมผลงานตอนนี้ก็ นอกจากทัวร์คอนเสิร์ตที่เจอกันตลอดแล้วก็ ก้านคอคลับภาค 3กำลังจะมานะครับอัลบั้มรวมฮิตโจอี้บอยซิงเหนือเสือใต้ Buddha Bless แล้วก็อย่าลืมฝากเชียร์ทีมโค้ชโจอี้ด้วยนะครับ The Voice Season 4 ส่วนทางนี้ครับ Dex ครับผม ฝากร้านเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับน้องๆที่ชอบมาฝากร้านพี่ใน IG ก็ซื้อหาไว้ได้เหมือนกัน <laughs> โอเคครับผม
และนี่คือเรื่องราวของเขาโจอี้บอยผู้ชายที่มีหลายบทบาทในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นงานเพลงงานแสดงนักกีฬาหรือแม้แต่การเป็นนักธุรกิจก็ตาม
น้องจ๋าเธอสวยเสด็จก็มันถูกสเปคพี่อดใจไม่ไหว
กับการบริหารแนวคิดที่ว่า คนเราสามารถทำอะไรหลายๆสิ่งได้อย่างเต็มที่เพียงแค่เรานั้นสนุกไปกับมัน
น้องจ๋าหนทางมันเปลี่ยวก็เธอเดินคนเดียวให้พี่ไปส่งเอาไหม พี่จ๋าขอการันตีจะเป็นสารถีให้เธอถึงที่ปลอดภัยไปโน่นไปนี่บอกพี่จะไปไหนขอไปคนแต่ถามหน่อยเธอชื่ออะไรอะ
หวังว่าเรื่องราวของผู้ชายคนนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคน ในสัปดาห์หน้า
เฟซบุ๊กเธอมีไหม
Who I Am คนต่อไปจะเป็นใคร
พี่เธอมีไหม WhatsApp เธอมีไหม
ติดตามได้ทุกวันอังคารตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไป
แฟนเธอละมีไหมที่ถามมาก็แค่อยากรู้ก็แค่อยากถามดูให้มันหายสงสัย
ทางช่อง True Vision 54และ 70 กับช่อง Block A
พี่จ๋าขอถามอีกข้อเดียวแค่ไม่อยากหวาดเสียวน้องจ๋าอายุเท่าไหร่
ดูสนุกทุกความรู้
สวยในซอยฉันสวยในซอยสวยในซอยฉันสวยที่สุด สวยที่สุดฉันสวยที่สุด ที่สุดที่สุดในซอยสวยในซอยฉันสวยในซอยสวยในซอยฉันสวยที่สุด สวยที่สุดฉันสวยที่สุด ที่สุดที่สุดในซอย ดื่มเหล้าและเบียร์ฉันไม่ดื่มบุหรี่ก็เชยฉันไม่ดูดขยะจะแต่ละกินนมถั่วเหลือง
กินอะไรล่ะเธอถึงยังงาม
อยากฟังมันร้อน check my thing if you want anything.
This is how we saw it.